นั่งรถบัสเที่ยวเกาะเต่า 2 วัน 1 คืน
ผมมาขึ้นรถบัสลมพญาที่ขนส่งสายใต้เก่ารอบ3ทุ่มเดินทางมาถึงท่าเรือลมพญาหาดอ่าวทุ่งมะขามน้อยตอนตี 5:35 จากนั้นก็ล้างหน้าแปรงฟันกินมื้อเช้าให้สดชื่นก่อนจะขึ้นเรือเพื่อเดินทางไปยังเกาะเต่าโดยใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ2ชั่วโมงเลยนะนั่งเรือชมวิวดีๆกำลังเพลินก็มาถึงเกาะเต่าเป็นที่เรียบร้อยซึ่งที่ท่าเรือจะมีคนของโรงแรมต่างๆมารอรับแต่ผมขอเดินตรงออกไปเช่ามอไซค์ขี่เที่ยวในทริปนี้โดยที่บริเวณท่าเรือก็เหมือนถูกล้อมรอบด้วยร้านเช่ามอไซค์ใครชอบเจ้าไหนก็ใช้บริการกันได้เลยได้รถเรียบร้อยก็ขอเอาของมาฝากที่ที่พักผมพักที่บันอเวนิวเกสต์เฮาส์จากนั้นก็ได้เวลาไปดำน้ำกับพี่ต้าพี่ตะวันและพี่ทรายมาโกลเด้นรีทรีฟเวอร์ของลุงชัยพาเที่ยวเกาะเต่าจะพาเราไปยังจุดชมวิวเกาะนางยวนใช้เวลาเดินขึ้นลงรวมๆประมาณ20นาทีชมวิวถ่ายรูปอีก15นาทีก่อนจะนั่งเรือไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนกับพี่ต้าพี่ทรายพี่ตะวันพวกเขาเป็นสุนัขที่ได้รับการฝึกให้ช่วยคนจมน้ำครับดังนั้นเมื่อเรากระโดดลงไปเล่นน้ำน้องก็จะรีบตามมาคอย support ถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับผมเลยแล้วเจอแดดร้อนๆช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆมี7 Up แบบผมรับรองชิลได้สุดแน่นอนเขาออกใหม่มา2รสชาติกระป๋องนี้สตรอเบอรี่เลมอนโซดาหอมหวานกลิ่นสตรอเบอรี่ซาเปรี้ยวสดชื่นจากเลมอนส่วนนี้สับปะรดพีชโซดาเปรี้ยวอร่อยสดชื่นหอมละมุนกลิ่นสับปะรดพีชแถมซ่าเพิ่มความชิลได้สุดไปอีกจากนั้นก็ลุยไปหาลุงเต่ากันต่อตรงชาร์กเบย์หาไม่ยากเลยครับคนออกันตรงไหนลุงเต่าก็น่าจะอยู่แถวๆนั้นแหละเจอลุงเต่าเรียบร้อยลุงชัยก็จะพาไปเที่ยวต่อตรงฟรีดอมบีชแต่ว่าผมตั้งใจจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเองอยู่แล้วก็เลยให้ลุงพากลับฝั่งนอกจากทัวร์ดำน้ำเหมาแบบลุงชัยก็ยังมีทัวร์ join group ด้วยนะถ้าอยากไปแบบ join group สามารถสอบถามกับทางที่พักได้เลยขอบคุณพร้อมล่ำลาลุงชัย and the gang เรียบร้อยขอตรงไปยังแคตตาโกเกาะเต่าเข้ามาเติมพลังด้วยเมนูปลาความสดของอาหารทะเลบนเกาะเต่าเนี่ยมันเป็นของแน่นอนอยู่แล้วแต่สำหรับเจ้านี้เขาคัดสรรวัตถุดิบท้องถิ่นที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมมาปรุงมารังสรรค์ให้ออกมาเป็นจานที่ดีที่สุดให้เราเพลิดเพลินกับรสชาติอิ่มกันเรียบร้อยก็ขอเที่ยวต่อที่ Sunlight Specialty Coffee มาที่นี่มีเมล็ดให้เลือกหลากหลายตามสไตล์ความชอบของทุกคนบรรยากาศปลอดโปร่งสบายๆยิ่งได้ขนมมานั่งกินแบบนี้ยิ่งรู้สึกดีขึ้นไปอีกเลยจาก Sunlight Specialty มาอีกนิดผมมาที่จุดชมวิวจรสุวรรณทางเดินขึ้นไปยังจุดชมวิวเนี่ยมีความทุลักทุเลนิดนึงนะครับยังไงใส่รองเท้าที่พร้อมลุยกันด้วยส่วนระยะทางก็ไม่ได้ไกลใช้เวลาเดินขึ้นไปประมาณ10นาทีเท่านั้นเองก็จะได้เจอวิวสวยๆแบบนี้อยู่ตรงหน้าสวยจัดเต็มแบบพาโนรามา360 องศาเลยทีเดียวที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นอ่าวฉลกบ้านเก่าและทางด้านขวาก็คือชาร์กเบย์จุดที่เรามาดำน้ำดูลุงเต่านั่นแหละครับได้รูปได้คอนเทนต์สวยสมใจแล้วก็เดินกลับลงมาแล้วแวะเที่ยวต่อที่ Freedom Beach เป็นอีกหาดที่มีความสวยงามน้ำทะเลใสมีมุมให้ถ่ายคอนเทนต์สวยๆเพียบซึ่งตรงนี้ก็เหมือนเป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวคู่กับจุดชมวิวจรสุวรรณพระอาทิตย์ใกล้ลับฟ้าก็ได้เวลาของมื้อเย็นผมจองโต๊ะร้าน Chef's Table by มาม่ารอบเย็นเอาไว้ซึ่งเจ้านี้จะอยู่แถวหาดไซรีมีเมนูท้องถิ่นเมนูพื้นเมืองเด็ดๆให้ได้ชิมจนอิ่มกายอิ่มใจอย่างแน่นอนซึ่งก่อนจะมาเนี่ยแนะนำจองล่วงหน้ากันไว้ด้วยนะครับเพราะทางร้านจะได้เตรียมวัตถุดิบมาปรุงรสทำเมนูให้เราได้อย่างสมบูรณ์นอกจากอาหารของที่นี่จะอร่อยนะครับบรรยากาศก็ดีมากๆได้กินอาหารอ ร่อยๆ คู่กับวิวพระอาทิตย์ตกดินสวยๆ แบบนี้ เหมือนได้เยียวยาร่างกายและจิตใจที่เหนื่อยล้าจากการทำงานมา เช้าวันต่อมาผมเริ่มทริปด้วย 995 Roast Duck อีกหนึ่งของดีของ local ที่ทุกคนบอกให้แวะมา อร่อยเด็ดทั้งเมนูบะหมี่เป็ด ข้าวหน้าเป็ด หรืออยากจะเอาเป็ดมาทำเมนูไหน ทาง 995 Roast Duck ก็จัดให้แบบไม่ขัดใจ ไปดูของดีต่อที่พลาสเตาเกาะเต่าพลาสติกรีไซเคิล ที่นี่เขาจะนำเศษพลาสติกมาทำการรีไซเคิลให้กลายเป็นของฝากสุดพิเศษ เพื่อนๆมาแล้วเจอว่าร้านปิด นั่นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทีมพลาสเตาออกไปเก็บขยะตามชายหาดทำความสะอาดธรรมชาติให้สวยงามแถมที่นี่เนี่ยยังมีการเวิร์กช็อปรีไซเคิลพลาสติกให้อีกด้วยนะ ได้ของฝากเรียบร้อยก็ไปเที่ยวกันต่อที่ Cactus Cafe and Beach ที่นี่ก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะ โดยเฉพาะโซนหน้าหาดนี่ touch ใจมากๆ พอเราออกมาเที่ยวเติมความสุขมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเวลาที่ใช้บนเกาะก็ลดน้อยลงทุกทีบ่าย2โมงตรงผมก็เอามอไซค์กลับมาคืน แล้วขึ้นเรือลมพญารอบบ่าย2:45ไปยังท่าเรือลมพญาที่อ่าวทุ่งมะขามน้อย พอถึงฝั่งจะเจอรถบัสจอดรอ พร้อมออกเดินทางเวลา5โมงครึ่งเพื่อพาเรากลับบ้าน อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าบรรยากาศของเพื่อนๆตอนนี้จะเป็นยังไง จะ feel ไหน แค่มี7 Up Lemon Soda รับรองชิลแน่นอน มี 2 รสชาติใหม่สตรอเบอรี่เลมอนโซดาและสับปะรดพีชโซดา อย่าลืมไปลองกันนะที่ 7-Eleven และร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลย